สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JinHono อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena นะครับ วันนี้มาหน้าตารีวิวนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ 2 วันไม่ได้มา stream นะครับผมเพราะว่าปวดฟันแล้วก็งานแอบยุ่งนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้แหละคืนนี้น่าจะมี stream นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของน้องล่มน้ำนะครับผมเป็นตัวที่ทุกคนหยิบมาบ่อยมากนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่ไต่ขึ้นไปบนๆหน่อยนะครับจะเจอล่มน้ำเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องล่มน้ำใส่ rune ประมาณไหนไป content แบบไหนได้บ้าง และไปกับทีมประมาณไหนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆไปเข้าสู่คลิปวิดีโอกันมาครับผมมาดูในเรื่องของตัว stat ของน้องล่มน้ำกันก่อนเลยนะครับน้องเป็นสายสนับสนุนนะครับผม HP ค่อนข้างสูงเลย Attack ค่อนข้างสูง Defense อยู่กลางๆ แล้วก็ Speed ค่อนข้างสูงนะผม 105 stat โดยรวมนะครับ ถือว่าทำ damage ได้ด้วยในตัว skill support เพื่อนได้ด้วยในเรื่องของการใช้ CC นะครับผม และอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการ heal นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว skill นะครับผม skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดหลับเป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับผมและถ้าหากศัตรูติดหลับจะได้รับ turn ทันทีสูงสุดถึง 2 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของการขี้โกงนะครับผมก่อนหน้านี้แอบโกงกว่านี้อีกนะครับเปอร์เซ็นต์ในการติดหลับเยอะกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับผมแต่ตอนนี้โดน nerf ลงมาหน่อยนึงก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับถ้าสมมุติว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการติดหลับได้ในเรื่องของการได้ turn ทันทีได้ EX ขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้ตัว skill 2 skill 3 ของน้องเขาก็จะเข้า turn ไวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของตัว skill 2นะผม skill นี้จะทำการล้าง buff แดงให้กับพรรคพวกทุกตัวนะครับและฟื้นฟู HP เท่ากับตามสัดส่วน Max HP สูงสุดและพลังโจมตีของเรานะครับผมและจะเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูให้กับพรรคพวกที่ล้าง buff แดงอีก 30% นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับตัว skill เนาะในเรื่องของตัว skill นี้ถ้าสมมุติว่าทำเลือดเยอะๆยืนถึกไว้มี damage หน่อยๆมันก็จะทำให้ตัวนี้ heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าน่าจะ heal แรงตามพลังโจมตีนะครับผมแต่ตอนนี้ก็รวมกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถยืนถึกได้ทำในเรื่องของ Attack ด้วยก็ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะส่วนต่อมา skill 3 เลย skill ตัวนี้นะครับผมจะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งมีโอกาส 70% ทำให้ลดเกราะศัตรูลงเป็นเวลา 3 turn นะครับผมและชะลอความเร็วของศัตรูลงอีก 2 turn เช่นเดียวกันนะครับการโจมตีนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม Max HP สูงสุดของเรานั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะ support ในเรื่องของตัว skill 2 ด้วยถ้าสมมุติว่าทำในเรื่องของ Max HP เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับตัว skill นี้เนาะลดเกราะศัตรูเป็นเวลา3 turn นี้ก็ถือว่านานมากนะครับผมแล้วก็ลด speed ศัตรูลงอีก2 turn นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผมมันเห็นผลมากนะทุกคนในเรื่องของการลด speed ศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Guild War Siege War ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ RTA นะครับผมมันเห็นผลจริงๆนะถ้าสมมุติว่าใครที่โดนแบบติด slow หรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกหนืดมากๆนะครับผมถ้าสมมุติว่าใครที่ตีไปสูงๆแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบหนืดสุดๆเลยนะครับมาดูในเรื่องของตัวเซต rune กันบ้างดีกว่าเซต rune ที่ผมเล่นนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ EX View นะครับช่อง2ก็จะเป็นในเรื่องของ speed ไปเลยแน่นอนนะครับช่อง4ก็จะเป็นในเรื่องของ HP ช่องสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ HP นะครับผมแต่ใครที่อยากจะเล่น2ช่องนี้สลับกันเป็น HP กับ Attack ก็ได้แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะครับส่วน op ต่างๆที่ตัวนี้ต้องการนะครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของ speed แล้วก็ต้านทานแล้วก็ HP นะครับถ้ามีติดในเรื่องของ Attack ด้วยก็จะทำให้ตัวนี้ damage แรงขึ้น heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ damage แรงขึ้นก็น่าจะเป็น skill แรกนะครับผมแล้วก็ heal แรงขึ้นก็น่าจะเป็น skill 2ส่วน skill 3มันอยู่ Max HP ล้วนๆผมก็เลยเน้นในเรื่องของ HP 2 ค่าเลยนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะใช้ skill 3เป็น damage ไปเลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับทางซ้ายมือก็จะแนะนำเป็นกันลมนะครับผมแต่ใครที่อยากจะเล่นเป็น damage จ๋าๆเลยก็ damage เพิ่มเติมจาก speed ก็ได้นะครับผมหรือ damage เพิ่มเติมจาก HP ก็ได้ทำให้ skill 3มันดูรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนทางขวามือก็ตามที่ผมบอกเลยถ้าใครอยากจะเล่นเป็น damage ก็ damage เพิ่มเติมจาก speed ไม่ก็เลือดนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นสาย support อย่างผมก็จะเป็น skill 3แม่นยำ skill 2ฟื้นฟูก็ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นแฟตที่ดูสวยงามนะแฟตของผมนะครับผมมี skill แรกแม่นยำมี skill 2ฟื้นฟูมี skill 3แม่นยำนะครับผมก็ถือว่าครบเครื่องแล้วก็มี damage จาก speed ด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวแฟตเม็ดนี้นะใครที่มีแฟตเม็ดแบบนี้ผมบอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับส่วนในเรื่องของบวกหลังนะครับผมบวกหลังตัวนี้จริงๆ HP ควร26บวกบวกซะด้วยซ้ำนะครับผมแต่ basic ก็อยู่สักประมาณ 25กำลังดีนะครับส่วน Attack อยู่สักประมาณ 300ถึง500กำลังดีนะครับผมแล้วก็ Defense แน่นอน 500-600 นะครับเป็นตัว Support ที่ต้องยืนถึกพอสมควรเลยนะครับผมส่วน Speed นะครับควรอยู่ 150ถึง160ซะด้วยซ้ำถ้าใครที่อยากจะเล่นแบบ RTA ดาวแดงจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำ150 160นะแล้วก็มีในเรื่องของต้านทาน100ด้วยก็จะดีมากนะครับแล้วก็แม่นยำอยู่สักประมาณ น่าจะอยู่สักประมาณ 30-40อะกำลังดีนะครับผมถ้ารวมกับ Artifact เนาะก็ 30-40 กำลังดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของ skill แรกก็แอบจะติดยากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของ skill 3ติดหนืดจะดูดีกว่านะครับผมมาดูที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไว้ดักพวกสาย CC เป็นหลักเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เจอสาย CC อะไรหนักๆผมก็จะเน้นในเรื่องของน้องล่มไปด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม มา ค่อยๆตีไปนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้เนาะ สาดมา นี่คือข้อดีของการทำเรด100นะครับผม เจออะไรแบบนี้ก็แอบลำบากอยู่นะครับ แต่ถ้าถามว่าสู้กับน้องกระเป๋าลมได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับผมดูเคสแบบนี้เป็นหลักนะครับ ผมล้างให้ฮาวาลังอย่างเดียวนะครับผม จริงๆมันมีในเรื่องของวงแหวนที่ห้ามล้างบัฟแดงด้วยนะครับ สำหรับน้องกระเป๋าเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ถ้าจับจังหวะในการใช้น้องล่มธาตุน้ำไม่ได้ ก็ ลองไปฝึกเล่นดูเยอะๆนะครับ นี่สาดมาอีกแล้ว ติดวงแหวนนะครับผม อันนี้ ต้านร้อยจริงหรือเปล่า <laughs> ถามใจเธอดูนะฮะ ก็อยากจะบอกจากใจว่า ต้านร้อยก็เหมือนไม่ต้านนะฮะ แล้วก็ฟาดไปนะครับผม แต่ต้านร้อยมีไว้ทำไม มีไว้ก็อุ่นใจฮะ แค่นั้นเลยนะครับผม อันนี้สตันจากรูนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไอ้นี้ก็ไม่ค่อยเห็นผล น้องล่มเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมไปดับให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สาดมาปึ้ง เรียบร้อย เป็นตัว support บวกเปิดเกาะได้นะครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าน้องลมมันไม่ได้เห็นผลอะไรมากเนาะ ก็ตัดไป เดี๋ยวผมไปดับแบบฝึกซ้อมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ RTA ก็ดูเดือดนะ ผมบอกจากใจว่าผมก็ไม่อยากจะไต่เท่าไหร่นะ เพราะว่า อยากจะไต่สักประมาณวันที่ 10 เดี๋ยวผมไต่คืนนี้อีกรอบนึง แล้วก็ไต่สักประมาณ 10 วันสุดท้าย ไม่ก็ 7 วันสุดท้าย เพื่อ คิดไว้ว่าไม่ 3 มิ้นก็ 1 แดง จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผม มา เดี๋ยวขอดับลองต่อสู้กันดูนะครับผม อย่าเจอคนโหดนะ ยิ่งอยู่ 3 มิ้นอยู่ ยิ่งแบบจับคู่แบบทดลองนี่ 1 แดงมานี่ฮาเลยนะ โอเค 3 มิ้นเหมือนกันนะครับผม มา หลักๆเลย เดี๋ยวผมจะดับ3ตัวหลักแบบนี้เลยละกันนะครับ มา จริงๆดับนี้ควรเป็น น้องผู้กันหรือแฮกังธาตุน้ำมากกว่านะครับผม แต่เขาก็แอบกลัวนะ ถ้าสมมติว่ามีทรงๆนี้นะฮะ ก็แอบกลัวอยู่ จะมาเป็นสาย CC จ๋าเลยไหม ถ้าสาย CC จ๋าผมก็จะเอาหยิบ support มาตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว damage ที่กัน CC ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคCC จ๋า ไม่เป็น damage จ๋าๆหน่อยนะครับผม ดับน้ำมา2อย่างนี้ผมก็ต้องลมแล้วแหละนะ ขอบอกเลยลมสักมี support ตัวหนึ่งดีปะ มันก็ดีนะ มี support ตัวหนึ่งดักตัวหนึ่ง แต่ถ้าลม ข้อคู่อย่างนี้ก็จบ ฮาวาลังผมก็จะง่อยๆหน่อยนะครับผม เราชนะทางอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าไมค์ไม่ฆ่าน้องลมตายก่อน เราก็จะสามารถ slow ได้นะครับผม ถ้ามาทรงนี้ลบ buff มีตัวเดียว โอเค ถ้างั้นก็เป็นตัวนี้ มันก็จะแบนตัวนี้ทิ้ง มา ยอมเสี่ยง แต่รู้สึกว่าน้องม้าไม่มีในเรื่องของตัววิว ก็แอบลำบากอยู่ เดี๋ยวผมค่อยปรับแล้วกัน น้องม้าควรใส่วิว นี่ หัวโล่งๆกันเลยทีเดียว อย่าบอกนะว่า เรียบร้อย เรียบร้อย stun ด้วย น่าจะตุยแล้วฮาวาลังผม ไม่น่าเหลือ ถ้าวางไม่ติดนะก็จะดี แต่ถ้าวางติดโอเค ก็ตามนั้น ฮาวาลังที่ ชนะธาตุเหรอฮึไม่ใช่ แย่ละ อย่างนี้แย่ละ โอเค ไม่เป็นไร ลด cooldown ไปก่อน แล้วก็ติดหนืดนะครับผม ติดหนืดไป โอเค ติด stun เยี่ยม สุดยอด นายเก่งมากเพื่อน นายสุดยอดจริงๆ โอเค แล้วก็ทำ damage ใส่ รอม้าอย่างเดียวเลย ม้าออกมาน่าจะได้ใช้ skill แล้ว โอเค แล้วก็สาดไปเลย อันนี้คือข้อดีของ น้องล่มนะครับผม ที่แบบติดหนืดได้ ตัวไม้ก็ใช้ skill ได้ไม่เต็มที่ด้วยนะครับ แล้วก็ติด stun ไปสวยงามมาก ลดเกจทันด้วยนะฮะ ถ้าน้องล่ม EX ขึ้นมาจะสวยมาก แต่จะ X หรือเปล่านี่แหละปัญหา โอเค เขาน่าจะติดม้า เฮ้ย คำพูดแปลกๆ X สวยงามครับผมนี่แหละ คือสิ่งที่ ต้องกลัว นะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องล่ม X ก็ถือว่าพลิกเกมได้สวยงามนะครับผม ทีนี้เขาก็ติดม้าแล้วฮะ เอ้ย คำพูดไม่ดีอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ติดมงติดม้า ทำอะไรไม่ได้นะครับผม รู้สึกมึนเมา เฮ้ย ไม่ใช่ รู้สึกแปลกๆ แล้วก็ถ้าลิงสตันก็ถือว่าจบเกมนะครับผม จะขังม้าเลยไหม เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือช็อตเด็ดของน้องล่มเลยนะครับผม น้องล่มจะมีช็อตที่พลิกเกมได้แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่เจอวงแหวนมากเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม เรามาสรุปน้องตัวร่มน้ำกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับผม เป็นตัว support ที่สามารถติด slow ศัตรูได้ และสามารถ support ตัว damage ของเราได้นะครับผม โดยการเปิดเกราะนั่นเอง แล้วก็มีการ heal ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ หลักๆเลยที่น้องกลัวที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวนี้เลยนะครับผม วงแหวน บล็อก buff แดงนะครับ ที่น้องกลัวจริงๆนะครับผม ก็อย่างพวกกระเป๋าธาตุลม อย่างพวกลิงธาตุมืดอะไรอย่างเงี้ย น้องจะกลัวๆนิดนึงนะครับผม ถ้ามีในเรื่องของ stun อะไรอย่างเงี้ย ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แอบน่ากลัวน้องเป็นตัวที่แอบใช้ skill เยอะอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้น ตัวเรื่องของกำลาบก็แอบน่ากลัวนะครับนี่กำลาบอยู่ข้างๆเลยนะครับผมกำลาบก็แอบน่ากลัวนะครับบล็อกไม่ให้แบบน้องได้ใช้ skill อะไรแบบนี้ถ้าใช้ skill น้องก็แบบเลือดลดลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยก็ดีนะครับหรือระวังตัวธาตุลมอะไรหลังๆหลายๆอย่างก็ถือว่าน่ากลัวนะครับผมค้นหาประมาณนี้นะครับตัวที่น้องกลัวจริงๆนี่ตัวนี้ก็น่ากลัวนะครับผมลดเกรดบวกบล็อกไม่ให้ล้าง buff แดงนะครับตัวนี้ก็แอบน่ากลัวเนาะแล้วก็อีกหลายๆตัวจริงๆหลักๆก็น่าจะกลัวตัวนี้แหละ ลิงมืดก็แอบน่ากลัวนะครับผมสำหรับน้อง ล่มธาตุน้ำนะครับก็จะเป็นประมาณนี้หรือจะเป็นตัว damage จ๋าๆธาตุลมนะครับผมธาตุลมก็แอบน่ากลัวอยู่หลายตัวเลยนะครับอย่างตัวนี้ก็น่ากลัวเพราะ skill 3ของน้องเขาก็ทำในเรื่องของ CC ด้วยนะครับผม แอบน่ากลัวหรือจะเป็นบาเย็กนี้ก็แอบน่ากลัวนะครับโจมตีธาตุน้ำแบบรุนแรงมากๆนะครับผมแล้วก็แฮกังหรือไม่ก็จะเป็นออริเวอร์ที่น้องก็ต้องกลัวนะครับในเรื่องของตัวรี skill เองอะไรเองอย่างนี้ก็น่ากลัวนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องร่มธาตุน้ำใครชื่นชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับหรืออยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
And I stay dead, then will you get bored of killing me?